แบบนี้นะครับ แล้วผมก็ อึ้งไปพักหนึ่งแล้วนับตั้งแต่วันนั้นมาคือผมไม่ได้สงสัยในบุญเลย บุญมีจริง นะครับ ผมก็ตั้งใจที่จะ เร่งทำบุญเติมน้ำในตุ่มเรื่อยๆ ถ้าเราได้โชคเหมือนการตักน้ำออกจากตุ่มมาก้อนใหญ่ ทำให้น้ำในตุ่มเราลดลงแล้วต้องเร่งทำบุญเพื่อเติมน้ำในตุ่มให้เต็ม นะครับ ไม่ใช่ว่าเต็มแล้วเต็มเลยนะ เหมือนการเอามาใช้แล้วเติมใหม่เอามาใช้แล้วเติมใหม่ เป็นแบบนี้ทุกๆครั้งที่ผมได้สัมผัส นะครับนะผมอาจจะได้โชคลาภหลายสิ่งหลายอย่างภายในปี 2562 นะครับ บางคนอาจจะเห็นใน YouTube บ้างที่ผมพูดกับโปรดิวเซอร์ยุงพูดกับหลายๆคน อันนั้นเรื่องจริงนะครับ ไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาเราพูด นะครับนะจงมั่นใจในบุญเหมือนวันนี้แหละ พี่น้องเรามาเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่า ท่านลองทำให้ปีอย่างน้อยปีละ3 ครั้งนะพี่เด้อไปวัดไหนก็ทำเลย ไม่จำเป็นต้องวิ่งรถมาที่นี่ทำที่นี่อย่างเดียวไม่ใช่ พระพุทธศาสนามีอยู่ทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะอยู่สปป.ลาวอย่างเงี้ยนะครับ วัฒนธรรมลาวก็ดีอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็วัฒนธรรมไทยของเราก็สวยงามอยู่แล้ว นะครับ ก็ดีใจกับพี่น้องเด้อที่มาวันนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องเคยสะสมบุญมาหลายภพหลายชาติถึงได้มาเจอหลวงปู่ศิลา คนในประเทศไทย70 กว่าล้านคน เราพวกเรานี่แหละถือว่าเป็นผู้มีบุญมากได้มาเห็นท่าน นะครับ ก็ดีใจนะครับพี่ๆดีใจแทนพี่ๆจังเลย สมัยก่อนกว่าที่ผมจะได้ตอนที่หลวงปู่ยังไม่ดังมีคนรู้จักหลวงปู่ไม่ถึง10 คน 20 คนนะ ผมต้องตามหาท่านขึ้นไปบนภูเขาโน่น ท่านไปเดินธุดงค์อยู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ แล้วท่านก็เดินธุดงค์ขึ้นไปจนถึงจังหวัดลำพูนแพร่น่าน นะครับพะเยา แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายท่านเดินธุดงค์ไปจนถึงวัดท่าสุงไปหมดทุกที่ นะครับ เหนือหลวงปู่ท่านเดินธุดงค์ปลีกวิเวกไปพวกผมต้องตามหาท่าน ตามหาเพราะอะไร เพราะกราบแล้ว ใจมันสบายเราไปเห็นท่านแล้วใจนี่สบายมาก นะใจมันทุกข์ร้อนก็เห็นองค์หลวงปู่แล้วมีใจมันสบายมันมีความสุขมาก วันนี้เราอาจจะ ได้นั่งใกล้ๆหลวงปู่อาจจะใช้เวลาไม่นานนะเพราะว่าท่านต้องรีบไปงานกิจนิมนต์ นะครับนับตั้งแต่เวลา5 โมงเช้าไปจนถึงบ่าย 3 โมงวันนี้หลวงปู่มีกิจนิมนต์3ที่ที่จังหวัดขอนแก่น นะครับแล้วหลวงปู่ก็เมตตาบริจาคเงินให้กับ มณฑลทหารบกที่ 23 วันนี้นะครับ เขาเอาไปสร้างคุณงามความดี เขาเอาไปสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะ แจ้งความประสงค์ขอหลวงปู่มาได้หลายเดือนแล้วล่ะนะครับ หลวงปู่เก็บเงิน 100 เงิน 20 เนี่ย รวมๆ กันแล้ววันนี้หลวงปู่จะไปบริจาคให้กับมณฑลทหารบกที่